สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แอนนาทีวีพูลโพสต์เศร้าคาดจับได้สามีนอกใจ ทำเอาแฟนคลับส่งกำลังใจให้รัวๆ เมื่อเธอออกมาโพสต์ข้อความเศร้าลงเฟซบุ๊กว่าขอบคุณทุกกำลังใจชีวิตต้องดีกว่านี้ ทำงานเก็บเงินไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งนี้ใต้แคปชั่นยังมีภาพเจ้าตัวกำลังร้องไห้ พร้อมเขียนข้อความอีกว่าร้องได้เริ่มใหม่ได้พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นเนาะ งานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันรัวๆ ซึ่งบางคนเข้ามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก็มีแฟนคลับเข้ามาตอบแทนอธิบายคาดว่าแอนนาจับได้ว่าสามีนอกใจ จับได้ว่าแชทคุยกับคนอื่น เลยทำให้เธอเสียใจมาก นอกจากนี้ก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์อธิบายอีกว่าการนอกใจครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกอีกด้วยเหล่าแฟนคลับของเธอต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันอย่างไม่ขาดสาย บอกให้เจ้าตัวสู้ต่อไป